กูว่า นี่ไงทุบไม้แล้วหนึ่งทุบไม้แล้วหนึ่ง
กล่อง
อุ้ย
อุ้ย The Plague
อ่ะ
มึงน่าจะเดือดเบรกไอ้สัตว์
อุ้ยโซแม่อ้วกทำไงดีกลัว
The Plague
โอ้
อะ
ก็
my lord
ก็จริงๆอ่ะล้างๆแม่งไปเหอะเชื่อกู
มึงจะล้างตลอดไม่ได้ไม่งั้นมันมีอ้วกแดงเล่น
อุ้ย
มึงด่านมันด้วยอ่ะวิหาร
ตลอด
แล้วด้านมันอะ
แห่งการชำระ
โอ้ my god แล้วฝนตก
ชำระเราเป็นค่าบริการ
แล้วเป็นชำระหนี้ด้วยนะ
อุ๊ย ไอ้นี่มาล็อกเครื่อง
เออเปิดประจำตัวมัน
อุ้ยมันมันล็อกเครื่องล็อกเครื่องตรงที่ใกล้มันเว้ยถ้าล็อกเครื่องอ่ะ
ตายแล้วเราต้องวิ่งออก
ใช่ปะวะใกล้หรือไกลวะจำไม่ได้
ไกลมันไกลมันไกลมัน
ไกลมันดิ
ตอนนี้กูว้า
ไกลมันจริงปะกูทำไมกูเห็นมันอ่ะ
ซิว
ฮัลโหล
ซิววาเลนกี
ว่าไงจ๊ะ
สวัสดีค่ะคุณพ่อ เดี๋ยวกูขออนุญาตนะคะประสาทกีตรงนี้เลยเพราะว่าเดี๋ยวไม่รู้ว่าจะเจออีกหรือเปล่า
อ๋อ อุ้ยแล้วเมสแบบโคตรทึบอะ
เราสัมผัสได้ว่ามันมาแถวนี้ เราสัมผัสได้ว่ามันมาแถวนี้ มันมา
โอ๊ยอะไรเข้าตากู
ความรัก
น่าจะไม่ใช่
มันมาอ้วกเว้ยมันมาอ้วกที่เครื่องชัวชัว
เพราะว่าเราเป็นคนไม่เข้าตา
คุมเครื่อง
เพราะคุณไม่จำเป็นก็ต้องเดินจาก
กี
เอ้ยมีเครื่องไอ้นี่นะใต้วิหารหนึ่งเครื่อง
จริงๆฉันจะบอกฉันจะแนะนำให้เว้ยว่าทำยังไง มึงมึงกูว่า
ทำยังไง
มันเห็นกู มันเห็นกู
ต้องรอให้อ้วกหายก่อนปะค่อยค่อยเริ่มปั่นได้
อืม แล้วแต่อะ
ติดอ้วก
ฉันถูกให้อยู่ฉันถูกอยู่ แค่มันอ้วกใส่กีกูแล้วค่ะ
ไกลไหม ว้ายเหม็นอีเหม็น
เดี๋ยวสุดท้ายไปช่วยเพื่อนก็ต้องติดอ้วกอยู่ดีปะ
อีเหม็น
นี่ไง เอออะไรอ่ะมึง
แล้วแบบว่า
กูหาเครื่องไม่เจอเนี่ยตอนนี้
กูอยู่เครื่องบ้านใหญ่ข้างล่างใต้วิหาร
วิ่งหลบเครื่องที่มัน
มึงมันไล่กูอยู่แบบสับแบบใหม่เลยแม่
วิ่งหลบเครื่องที่มันล็อกมาตอนนี้
มึง
อุ้ยกูติด
มึงมาเครื่องใต้วิหารไหมซ่อมกับกู
กูวิ่งติดเกินแม่
กูมีซ่อมเร็ว
ซ่อมกับเพื่อนอยู่
จะได้ซ่อมไปด้วยกันเอาเหรอโอเคซ่อมกับเพื่อนไปก็ได้
โป๊ะแตกนะหนึ่ง
มันไล่กูอยู่มันไล่กูอยู่ ทุบไม้แล้วหนึ่งทุบไม้แล้วหนึ่งเพื่อนๆไม่มีเปิร์กถูกอะไรทั้งสิ้น
โอ้ย
เฮ้ยกำลังวิ่งมาทางกูเหรออย่าพึ่งนะ
ไม่ไม่กูต้องมาจูตรงนี้จริงอ่ะพี่สาว
ลุกไปเลยลุกไปเลยอะไร
ซ่อมเลยซ่อมเลยซ่อมเลย กูพยายามอยู่กูพยายามอยู่
หลอก
อุ๊ยมันโมโหอ่ะแม่มันโมโหหิว อุ้ยเออ
มีกูล้างหน้าแล้วเหรอ
อุ๊ยอะไร
เครื่องข้างใต้วิหารต่อ
มันจะเสร็จแล้วอะมึง
นี่แน่มึงกูสตันไปหนึ่งรอบอีดอก
เพื่อให้เร็วขึ้นอีกนิดนึง
เออข้างล่างมีหีบเหรอหาหาแบบดิ
ว้ายว้าย ยังไง
นี่ ใช่ มาอยู่ใกล้ๆหน่อยดิ
ทำไมอ่ะ
อุ๊ยมันอยู่นี่มันอยู่นี่ชิบหายแล้วแม่
ใช้พลังของเดอะไวท์
เพื่อความเร็วเหรอ
ไม่ใช่มันเร็ว เอ้ยกล่อง
ออก
อุ้ยอ่ะ
ไปไปข้างบนกันไปหาเครื่องซ่อมต่อแล้วซ่อมด้วยกันน่าจะเร็ว
กูวิ่งหนีแล้วนะกูวิ่งหนีไปแล้วกูวิ่งหนีแล้วกูวิ่งหนีแล้วกูวิ่งหนีแล้ว วิ่งมาตรงไหนไม่รู้ไม่มีไม้เลยอ่ะไม่มีไม้เลย
มึงวิ่งเลยไม่ต้องไอ้นี่ เอาเชี่ยผิดทาง
จะวิ่งลงทำไมล่ะอีห่า
ผิดทางโทษที ทางนี้ก็ได้
แกมันตามฉันแบบสับแบบใหม่แล้ว
นี่ตรงนี้มีเครื่องมึง
มันตามฉันแบบสับแบบใหม่ทุกคน
มานี่มานี่
ฉันวิ่งเข้ามาในบูน่
ไม
อีเตอร์ไปไหนแล้ววะ
ไม่อยู่กับมึงไง
ไหนอะมึงไม่มาซ่อมกับกูอะ
ไหนอะมึงอยู่ไหนอะหายไปแล้วบู
น
แกี่ฉันรอดฉันรอดฉันรอดแล้ว
อ้าวมันหลุดแล้วไอ้แคท
เดี๋ยวฉันจูให้เดี๋ยวฉันจูให้
มีนอ้วกต้องเจอกับยายคนนี้แหละ ยายสองปี๊ดมีนอ้วก
มันเหมือนมาใกล้ๆเราอะไม่ใช่ใกล้ธรรมดามึงมันมาแล้ว
มาแล้วกูมาแล้ว
แต่เครื่องแล้วแม่
อุ้ยขอโทษนะเพื่อน <laughs> กูวิ่งหนีก่อนกูไปแล้ว
มันไม่ตามกูอ่ะ
มันทุบเครื่องอยู่มึง
เดี๋ยวเดี๋ยวเครื่องเก่าฉันซ่อมให้ไหมแล้วแกก็วิ่งไปหรือไงดี
เออ
ก็ได้นะ เพราะมันอ้วกใส่ไว้อะ
ใช่ใช่ใช่เดี๋ยวฉันซ่อมให้
กูสตาร์ทเครื่องใหม่เลย
แต่มันมันไปไหนแล้ววะ
มันเดินกลับไปทางบ้านที่ฉันวิ่งมาทางนั้นเว้ยมันแบบอะไรอะอย่างเงี้ยมึง
เฮ้ยแคทเดินตรงมา
อ๋อเห็นละเห็นละ
มันไล่มันเจอเพื่อนมันเจอเพื่อน
แล้วเป็นใครเป็นเดอะไวท์
<laughs> ก็คือมึง
ก็จะไม่ใช
ไม่เอาดิ เนี่ยอ้วกแล้วอ้วก่แล้ว
อยู่ทางซ้ายเราอยู่ทางซ้ายกูแคท มึงเห็น
เห็นแล้วเหมือนกันมันมันเหมือนวิ่งในนั้นนะมันเห็นอะ
อ๋อวิ่งในบูธเห็น
ใช่ปะดีอ่ะอีนี่
บุญดีเนาะ
ตั้งใจเล่นโทษที
อุ้ยโอ้ฉันจูต้องนานสองนาน
เราแขวนอยู่ในบูธเลย ต้องไปช่วยแล้วล่ะแคท
บูนมีแต่กำบังว่ะ
เดี๋ยวฉันช่วยให้เดี๋ยวฉันช่วยให้แกซ่อมเครื่องไปดีกว่า
มึง เออแต่เครื่องจะเสร็จละ
เราเอาให้เสร็จอยู่
ดินเลยเหรอ
ใต้ดินเลยอะ
เดี๋ยวฉันไปช่วยให้ดีกว่า
สองจะช่วยได้เหรอแปลกๆไปด้วยกันก็ได้นะ
ไปด้วยกันปะ
งั้นเดี๋ยวฉันไปซ่อมแล้วกันสับกันเนาะแล้วแกก็ไปโดนอ้วกซะ
มันน่าจะได้อยู่ป่ะอีนี่มันยังไม่ถือว่าอ้วกเท่าไหร่
มันยังไม่ได้เก็บของแรก
มึงกลัวมันเจอกูอะ
มันเฝ้าป่าวะงั้นกูล้างเลยได้ไหม
กลัวมันเจอกู ไอ้เหี้ยนี่มันโซนทึบนี่ว่ะเหี้ยละมึงกูล้มกูล้มละเพราะว่าโซนนี้มัน
องค์พระเจ้าช่วยกล้วยทอด
มันแบบ
แต่มันไม่มีอะไรเลย
มันทึบมันไม่มีอะไรเลยจริง มันเหมือนแบบว่าเป็นโซนที่เหมือนแบบว่ามีคนจุกไปแล้วอะไรอย่างเงี้ยมันก็เลยอาจจะยากนิดนึง
ล้างเลยล้างเลย โอ้ยประตูอยู่ฝั่งนั้นหมดเลยว่ะ โอ้ยอีเนี่ยมันแย่ง
คือวิ่งในบูนไม่มีอะไรตีรู้สึกแบบรู้สึกดีมาก
เตอร์เต็มช่วยได้ปะอ๋อเตอร์ล้างไปแล้วนี่เตอร์ก็ช่วยไม่ได้เตอร์ไปเปิดประตูเดี๋ยวกูช่วยเอง
กูอยู่ใกล้
เดี๋ยวกูช่วยเองไม่เป็นไรมึงเดี๋ยว
กูอยู่ใกล้มันมากมึงแต่แบบ
เดี๋ยวกูช่วยอุ้ย
มึงแต่กูไม่ได้ติดเชื้อนะ
แต่มันยืนเฝ้าอ่ะ
กูไม่ได้ติดเชื้อ
เอาว่ะเตอร์
กูไม่ได้ติดเชื้อนะ
แต่มันยืนเฝ้าอะทำไงอะ
ต้องล้างก่อนนะเนาะ
กูไม่ได้ติดเชื้อ
ต้องเดี๋ยว
แต่มัน
ล้าง
กูล้างก่อน
ยืนเฝ้าอะทำไง
ไปเลยล้างไปเลยมึง
แต่มันยืนเฝ้าอะทำไงอะ
เดี๋ยวเราเราต้อง เราต้องช่วยแทงไหมเดี๋ยวกูมาแล้วแป๊บนึงใจเย็น
มึงแล้วมันมีโนวันหรือเปล่าก็ไม่รู้อะ
ยัง
อะไรตาแดงไหมดูดิ
ไม่เป็นไรก็เดี๋ยวลองดูเรียนไม่เคยโดนแขวนเลย
มันปิดตา
เอกสัตว์
มันทำไมมันอ้วกแดงเลยอะใช่ป่ะนั่นอ้วกแดงป่ะ
อุ๊ยก็ก็ใช่อ้วกแดงอ้วกแดง
มึงล้างไปเลยทำไมมันอ้วกแดงเลยอะ
ล้างไปแล้วกูล้างไปแล้ว
มันอ้วกแดงเพราะว่าประตูเปิดหรือเปล่าไม่รู้อ่ะพร้อมยัง
พร้อมแต่มันยืนยืน
กูจะตกเฟสแล้วอะทำไมมึงชอบปล่อยกูตกเฟสอะเพื่อน
กูเดินมาถึง
เตอร์มาดิ เอาแม่งเลยแล้วกันอะ
ดอกโดนแน่
เฮ้ยกูขวางไม่ทันไอ้เหี้ย
ไม่ทันอยู่แล้ว มึงอยู่หลังมันเลย
ไอ้
ไม่ทัน
กูอยู่ประตูใกล้
เทรดเทรดเวอร์ เน้นเทรด
กูเปิดประตูใกล้เก้าเก้าแล้วกันนะ
ประตูใกล้เสร็จยังวะยังอ่ะ เก้าเก้าไว้เหรอโอเค
เก้าเก้าแล้ว
<coughs> เพื่อนต้องมาช่วยอ่ะเพื่อนทำโอเคเพื่อน
นี่ไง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 
ได้ปะประตูใกล้ประตูใกล้เร็วประตูใกล้เร็ว
มึงมึงแต่มันอยู่นี่กูกูล้มแน่ๆไอ้เหี้ยเอ้ย
ประตูใกล้อะไร เอา
ก็มันมาทางกูไอ้สัตว์
งงไปหมด
เศร้าว่ะ ต้องฮิวกันก่อนไหมเนี่ย
หิวอะไรล่ะหิวไม่ได้
อ๋อเหรอ
ฮิวได้ไม่ใช่หรอเพราะว่ายังไม่ถือว่าติดอ้วกตอนเนี้ยถ้าติดมันจะต้องเป็นลูกศร บวกแบบขีดขีดอ่ะอันนี้คือไม่ได้ติดนะตอนนี้คือฮิวกันได้อยู่นะ
ฮิวอยู่ น่า
อ่ะ
เหี้ยอะไรเนี่ย
จบละ จบละ ออกเหอะ
เอ้าเชี่ยประตูอยู่ทางนู้นนี่หว่าไอ้สัตว์กูไปผิดทางอ่ะ
มันมันมีได้สองฝั่งประตูประตูหน้ากับประตูนี้แกฉันยอมตายให้ทุกคนเองไปเลยค่ะ
เปิด
มันไม่ได้ปะวะ
ได
เตอร์มึงเห็นกูปะ
้
เจ็ด
มึงอยู่ไหนอ่ะมึงมาฮิว
ความบูนนะเนาะ
เศร้าเกิน
กับกูดิ
เพื่อนเพื่อนเตรียมออกแล้วอ่ะ
มึงมาช่วยกันเตอร์มาเร็ว เร็วเร็ว
ครับ
แป๊บนึงมันใกล้นี่แล้วอ่ะ กูอ้วกสุดแล้วอ่ะเตอร์มึงต้องไปช่วยอ่ะเตอร์กูว่าตามตรง
เพื่อนล้างว่ะ
ไอสัตว์เอ้ย
เอาแล้วมึงจะเดินไปให้มันตีทำไมเนี่ย มึงมันไม่ได้แล้วอ่ะ
มึงได้
โอ้ย
เออนั่นเพื่อน
ได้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 
ช่วยเวอร์
ไปแล้วไปแล้ว
ได้แล้วไปเลยไปเลยไปเลย
ไหนอะ
อยู่ทางนี้
กูหลงประตูอีกแล้วไอ้เหี้ย
มาทางนี้แล้วออกเลยออกเลยนะ
เย้ จะขอฮิวเพื่อนก่อน เพื่อนน่ารักมากเลยตอนแรกนึกว่าเพื่อนจะไม่ช่วยแล้ว
เพื่อนคือช่วยสัตว์มาก
เนี่ยกูบอกแล้ว Borrowed Time มันต้องมาแล้วปะวะ
Borrowed Time ต้องมีแล้วอ่ะแม่
แต่คือ
ใช่ปะ กูกูไม่มีไง
ฆาตกรคือแบบ เป้าเกินนะเนี่ย
เฝ้าไปหน่อยอะยืนเฝ้าแบบตรงๆมาก
ไปค่ะไปค่ะ อุ๊ย
แล้วพอกูเดินไปเปิดประตูมันก็มาหากูอยู่นะ
เย้ อย่ามาอ้วกใส่หน้าฉันค่ะ อย่างเงี้ยแม่
อุ๊ยมันเอาโมริโคโกโร่มาด้วยเหรอ
โอ้ย
อุ๊ยมันเนี่ยมันเอาของแดงมาเลยอ่ะมึง
เออนั่นแหละ
ไหนว่าของแดงมันดูดิ
อ๋อมันเอา Nurse Calling
ถึงว่าทำไมแบบ
มันเอา Nurse Calling มาด้วย
ไม่เออเขาเรียกมาวะ
ปั่นเครื่องเสร็จปุ๊บ ปั่นเครื่องเสร็จปุ๊บอ้วกแดงเลยงงมาจากไหน
อ๋อ อ๋อ perk นี้เขาโกงมากไอ้ทูบสีดำอ่ะคือแบบคือถ้าเราติดการอ้วกมันจะเห็นออร่าเราตลอดเวลาเลยเว้ย
อ๋อเหรอแต่เราเราก็คือชนะมาได้เป็นไง
ใช่ อยู่แล้วแม่ อุ้ยตาดีโลด
เราเก่งไงเพราะว่าแบบ
เก่งสุด
ปังมากพี่นาด
อีสองมันจูกปังมากตอนช่วงต้นเกมคือแบบโห
ตอนตอนแรกจุกนานจริงๆต้องยอมแม
นานมาก
ๆขอ่ง